มีข่าวออกมาว่าทำประกันเพื่อติดโควิดแล้วได้เงินเยียวยา
อื มประกัน อันนี้ปลอมการจองวัคซีนเลย
อืม
คือไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์หรือไม่ใช่โรงพยาบาลไหนแต่ว่าแอบอ้าง
อืม
มิ้นขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะ ให้กับทีมบุคลากรทางการแพทย์ทุกคน แล้วก็ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยนะคะ รวมถึงประชาชนทุกคนที่พบเจอกับโควิด -19 นี้นะคะ สู้ๆทุกคนค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ั
ะ
บ
ับ
วันนี้พบกับรายการกากีนังนะคะ ช่วงนี้พวกเราก็ห่างหาย
กักตัวห่างหายไป
หาย ไม่ค่อยเจอกันเลย
ค่ะ
ไม่ได้รวมตัวกันเท่าไหร่นะฮะ
ใช่ค่ะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ
ก็วันนี้ก็เห็นทุกคนอยู่บ้านนะฮะ เราก็อยากจะแบบคิดถึงทุกคนแหละว่าเอ้ยเดี๋ยวจะหายกันไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยกลับมาทักทายกันหน่อย
อืมค่ะ
ครับ
ครับ
ไหนเราใส่แมสแล้วเจลแอลกอฮอล์ไหนคะ
อันนี้ครับ คือจะบอกว่าตอนนี้ของที่เราขาดไม่ได้เลยเราคือต้องมีแอลกอฮอล์
อืม
อือหือ
แล้วก็มีหน้ากาก
ใช
หน้ากาก
นะฮะ เราแจกแอลกอฮอล์กันหน่อยฮะ
่
มา
แจกแอลกอฮอล์กันนิดนึงนะฮะ
ครับแต่เมื่อกี้ก่อนจะมาถ่ายก็เรียบร้อยแล้วครับล้างมือกันเรียบร้อยแล้ว
ใช่ คือต้องบอกว่าก็พยายามเนาะสร้างมาตรการทั้งข้างนอกบ้านและในบ้านเนาะ เราอย่าประมาท เรียกว่าประมาทกันไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ
คือเราต้องเหมือนคำนึงอยู่ตลอดเวลาว่าโรคเนี่ยมันอาจจะอยู่ตรงแถวๆตัวเราก็ได้แม้กระทั่งตอนนี้มันก็อาจจะยังอยู่วนเวียนอยู่ก็ได้
เนาะ จริง ก็ต้องบอกว่าเราทั้ง3คนก็พยายามรักษาเนื้อรักษาตัวนะครับ แล้วก็
ใช่ครับ
อยากให้ทุกคนนะครับที่ดูอยู่
ครับ
อยากให้ระมัดระวังกันอย่างมากขึ้น เนื่องด้วยสถานการณ์มันรุนแรงอะเนาะ
ก็ตอนนี้ก็น่าเป็นห่วง
เราก็ต้องยอมรับว่ามันรุนแรงอ่ะ
ใช่
ใช่เรา
อืม
ใช่
ก็แบบ
ใช่
เป็นห่วงทุกคนนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบคอยเนี่ยพกแอลกอฮอล์เว้นระยะห่างนะครับ ใส่หน้ากาก
ครับ
แล้วก็ไม่รวมตัวกัน อย่างเรานี่ก็ไม่มีใครเลย
ใช่
ก็มีกันอยู่แค่3คนนะฮะ ไม่มีทีมงาน
ครับ
ไม่มีอะไรตั้งกล้องกันเอง
ค่ะก็
ซึ่งเราทำอย่างนี้มานานแล้ว
ใช่ พูดเหมือนปกติเป็น production แบบ
เออ
อ๋อไม่มี
100 ล้านไม่มีนะฮะ
ไม่มีไม่มี
ค่ะ
ทำกันเองอยู่ ตอนนี้ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ
นี้ครับ
ก็ลองหาดู ถ้าใครไม่สะดวกวัคซีนตัวไหนก็ลองหาทางเลือกดูเริ่มมีเข้ามาแล้วนะครับ แต่ว่าก็อยากจะเตือนอีกเหมือนกัน เพราะว่าในช่วงจังหวะอันนี้ต้องไม่รู้จะพูดยังไงเลย ในช่วงจังหวะที่ทุกคนลำบากเนี่ย ก็จะมีมิจฉาชีพเหมือนกัน
ใช่
ที่มาหลอกเราเอาเรื่องโควิดมาอ้าง ทุกคนอยากฉีดวัคซีนเนี่ยมาหลอกเราเลย
ปลอม
ส่งลิงก์มาเลยให้เราไปกรอกข้อมูลส่วนตัว
ถูกต้องถูกต้อง
อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่ามีมาแล้วนะ เพื่อนผมโดนมาแล้วส่งลิงก์มาหลอกให้เราใส่ข้อมูลส่วนตัวเลขที่บัตรประชาชน
ใช่ครับ
และกลายเป็นว่าไม่มีตัวตนหรอก
ใช่ แล้วเขาก็เอาข้อมูลของเราไปใช้
ครับ ใช่แล้วก็มีอีกอันหนึ่งครับก็คือว่าปลอมการจองวัคซีนเลย คือไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์หรือไม่ใช่โรงพยาบาลไหนแต่ว่าแอบอ้างแล้วก็มาให้พี่น้องประชาชนเนี่ยจ่ายตังค์
อืม ใช
ใช่ เพราะว่าตอ่นนี้เนี่ยถ้าเป็นวัคซีนทางเลือกเนี่ยต้องมีการชำระเงินล่วงหน้าก่อน
ใช่ครับ
อันนี้ต้องระวังเลยนะครับ ต้องเช็คกันดีๆเลย หาแหล่งที่มา แล้วก็เว็บไซต์หรือตัวลิงก์ที่เชื่อถือได้
อืม
ใช่เป็นหนูหนูโทรเข้าโรงพยาบาลเลย
ต้องถูกต้อง ใช่โทรเช็ค
ใช่
โรงพยาบาลไหนแบบออก
โทรเช็ค
เช็คก่อน
มาคือโทรเข้าไปเลย
โทรเช็คก่อนโทรเช็คก่อน
เนาะดูแหล่งที่มาลอง search ดูว่ามันมีอะไรอย่างนี้ไหม เพราะว่าบางคนก็อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการหรือแบบเรารีบอะเราเข้าใจแหละว่าทุกคนอยากได้สิ่งที่ดีฉีดวัคซีนอะไรเงี้ย
ครับ อืมอืม
แต่พอเรารีบไปแล้วกลายเป็นว่าโอนเงินไปปั๊บอ้าว
ก็ไม่ได้ทั้งอะไรเลย
ไม่ได้ หรือว่าโดนหลอก หรือโดนเป็นมิจฉาชีพไปอีก ไงก็ระมัดระวังกัน นะครับผมเรื่องนี้
ใช่ครับใช่
อยากจะเสริมพี่ไอซ์ตั้งแต่ไอตอนแรกพี่ไอซ์บอกว่าต้องมีหน้ากากแล้วก็มีแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะอยากจะเสริมมันจะมีตัวฉีดแมสนะคะตัวฉีดฆ่าเชื้อที่แมสอันเนี้ย
ครับ สำหรับบางคนที่อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแมสบ่อยหรือเป็นแมส
อืมอืมอืม
ใช่เนี่ยหนูใช้บ่อยมากคือแบบเข้าห้องมาฉีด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 อะไรเงี้
ผ้า
ก็คือฉีดหน้าอย่างนี้เลยใช่ไหมฉีด
ย ฉีดแมส
ฉีด
แมสเลย
ฉีดแมสใช่ฉีด
แมสฉีดแมส
ฉีดแมสตอนใส่ได้ไหมต้องถอด
แมส ถอดออกก่อน
เดี๋ยว
ออกแล้วต้องใส่
ดีกว่าพี่เดี๋ยวเข้าตา
มันจะเข้าตาเข้าอะไรอย่างนี้
อ่า
โอเค
ก็เลือกดูนะครับว่าเราต้องใช้อะไรบ้างแบบความจำเป็นในช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ อืมอืม
อีกเรื่องนึงที่อยากจะเตือนกันก็คืออย่างบางคนมีข่าวออกมาว่าทำ
อืมอืม
อืม
ประกันเพื่อติดโควิดแล้วได้เงินอันนี้เนี่ยผมเตือนก่อนเลยมีความผิดนะครับ
อืมอืมประกัน ใช่ครับ
ความผิดที่ว่าคุณทำประกันปั๊บแล้วคุณไปเนี่ยที่มีขายอ่ะที่มีขายยาดมโควิดอ่ะอันนั้นน่ากลัวมากเลยว่าเฮ้ยคุณคิดอะไรอยู่ในการทำสิ่งเหล่านี้ขายเนาะคือ
เหมือนคุณหวังเงินประกัน อ่า
อืม
มันอะไรมันก็แย่ไปแล้วในการทำอะไรแบบนี้มันก็คือแบบยิ่งแย่ไปใหญ่เลยเนาะ
ใช่สมมุติว่าติดแล้วอาการคุณหนักขึ้นมาอย่างเงี้ยเราจะบอกก่อนว่าร่างกายคุณไม่เหมือนเดิมนะร่างกายคุณแบบเรื่องปอดเรื่องอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนเดิมนะคะบางทีมันอาจจะไม่คุ้มกันกับเงินประกันในก้อนนั้น
อืม เรามองคิดกลับกันนะถ้าเราเป็นเขาอะที่เขาทำอย่างนั้นเนี่ยมันก็มีปัจจัยตรงที่ว่าเรื่องเศรษฐกิจเรื่องที่เขาไม่รู้จะทำมาหากินอะไร
คือ อันนี้เห็นใจแหละว่าทุกคนน่ะโดนผลกระทบแต่ว่าผมว่าไอ้การที่เราไปทำแบบนี้มันไม่คุ้มกัน
แต่มันเป็นสิ่งที่ผิดไง อืม
อืมใช่
นึกออกไหม คือนอกจากคุณจะโดนข้อหาที่มันผิดกฎหมายแล้วอะสุขภาพของคุณเองร่างกายของคุณเองอะมันก็ไม่คุ้มกันอะสู้กันอีกนิดดีกว่าแบบลองอดทนดูช่องทางไหนที่ใครสามารถช่วยเหลือเราได้อะผมว่าไปขอความช่วยเหลือเขาทางนั้นดีกว่าเนาะ
ครับ ใช่แล้วก็มันจะกลายเป็นเพิ่มภาระให้บุคลากรทางการแพทย์ซึ่งทำงานหนักอยู่แล้วเข้าไปอีกอืม
เพราะว่าเราก็เห็นใจแหละเพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์อันนี้ต้องบอกเลยโหคุณหมอคุณพยาบาลอ่ะ
เขาทำงานกันหนัก
ใช่
พี่เติร์กลองพูดหน่อยสิว่า
ครับ
จากประสบการณ์ที่เคยทำงานในโรงพยาบาลด้วยเพราะว่าพี่เติร์กเคย
เคยเป็นผู้ช่วยในเวร
ผู้ช่วยในเวรของท่านแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ
แพทย์ใหญ่ ใช่ครับคือผมเป็นตอนช่วงที่เป็นระลอกแรกเลยตอนนั้นผมดำรงตำแหน่งผู้ช่วยในเวรอยู่ตอนนั้นอ่ะยังไม่หนักขนาดนี้ต้องบอกตอนนั้นยังไม่หนักขนาดนี้คือตอนนั้นอ่ะมันเป็นอะไรที่ใหม่ที่เหมือนเราเพิ่งหาความรู้อะไรใหม่ๆมาว่าแบบเฮ้ยมันเป็นเชื้อใหม่จะต้องมีการทำเตียงทำเครื่องสวอปทำอะไรพวกเนี้ย แต่ตอนเนี้ย คือ ต้องบอกจริงว่าบุคลากรทางการแพทย์ทำงานหนักมากมากๆแล้วก็เตียงเนี่ยล้นคือต้องระวังตัวเองดีๆอะฮะผมรู้นะบางคนอาจจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องเป็น บางคนมีอย่างนี้จริงๆคือแบบคือเป็นคือแบบอาจจะอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยไม่ได้ซีเรียสแต่ถ้าเกิดมันเป็นทีแล้วเป็นหนักขึ้นมาเนี่ยไม่ได้เพียงพอแล้วก็กลายเป็นแบบเหนื่อยบุคลากรทางการแพทย์ก็เหนื่อย
ก็เป็นปัญหา อืม
ก็เห็นใจมากๆครับตรงเนี้ยครับ
เนาะยังไงก็ต้องระวังกันนิดนึงนะฮะ
ค่ะ ใช่ก็
เพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์ทำงานหนักเนาะหนักมากจริงๆเราก็เห็นใจแหละ
มาก
ใช่ยังไงก็การช่วยเหลือเกื้อกูลกันก็ยังสำคัญนะคะในช่วงภาวะวิกฤตช่วงนี้นะคะ
ครับ
ใช่ครับ
ก็มีอะไรก็อย่างน้อยก็ให้กำลังใจกันและกันก็น่าจะโอเคก็ยังไงพวกเรากากีนังก็ขอฝากกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์นะคะ
นะครับ
ครับ
ก็สู้ๆ
ครับ เป็นกำลังใจให้ทั้งกับพี่น้องทุกคนนะครับพี่น้องประชาชนทุกคนแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ที่ช่วงนี้อาจจะรับแบบบทบาทที่ค่อนข้างหนักมากนะครับ
มากมากครับ
ยังไงก็เราก็ขอส่งกำลังใจจริงๆวันนี้ก่อนลาไปเราก็มีไปทำกิจกรรมดีๆมาเหมือนกันนะครับก็คือนำ อาหารสิ่งเล็กๆน้อยๆที่พวกเราพอจะทำได้นะฮะก็เอาอาหารส่วนหนึ่งไปให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์นะครับผมก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเราเก็บภาพมาฝากตอนช่วงท้ายรายการนี้นะครับผม
ใช่ค่ะก็ช่วยกันฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะสู้ๆค่ะ
ครับผม
สู้ๆครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเรามาทำอะไรกันที่นี่คะพี่ไอซ์
ก็วันนี้นะครับเรานำอาหารนะครับมาให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณหมอแล้วก็พยาบาลที่โรงพยาบาลตำรวจแบ่งไว้ที่ตึกใหญ่ของโรงพยาบาลแล้วก็ห้องฉุกเฉินครับ
Yes ครับ แล้วก็ตึกฉุกเฉิน ครับผม
ก็เหมือนแทนคำขอบคุณที่ว่าเขาดูแลทำงานหนักมาตลอด
ใช่ครับ
ใช่คือช่วงนี้ต้องบอกจริงว่าหมอกับพยาบาลทำงานกันเหนื่อยมากๆเหนื่อยมากๆแล้วก็ความพักผ่อนน้อยมากแต่ว่าเราก็อยากจะช่วยอะไรเล็กๆน้อยๆเป็น
ในช่วงภาวะแบบนี้ ใช่
เป็นการให้กำลังใจ
สิ่งตอบแทนใช่ครับผม
นะครับแล้วก็ช่วยแบบว่าสนับสนุนนะครับบุคลากรทางการแพทย์
ครับ
ค่ะ
คุณหมอพยาบาลทั้งหลายครับ
ก็ขอให้พี่ๆที่กำลังทำงานอย่างหนักกันอยู่นะคะก็สู้ๆนะคะพวกเราเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ครับ
ครับ